ทุกวันนี้ภาคอีสานนะ เขาเก่งเขาเชี่ยวชาญแหละ เรื่องกรีดยาง คนภาคใต้ไม่ต้องไปบอกเขา
บอก
เออ
เพราะเขา อืม
เขาเก่งไง
เขา อยู่แล้ว
เออ
อืม
หยอด น้ำยางไอ้กรีดยางก็ต้องหยอดกรดให้ได้ ถ้าหยอดกรดไม่ได้ก็ไม่ได้ราคาว่าสัน ยางภาคใต้เน่าเหม็น คนว่า ภาคอีสานไม่เหม็นนะเขาหยอดกรดได้ ราคาดีว่าสัน แต่ว่าก็มาส่งภาคใต้นั่นละ เอาไปส่งโรงงานว่าสันเพิ่นว่า ส่งโรงงานก็ส่งลงมาภาคใต้คือเก่า ทีนี้ก็เลยเป็นกระแสดราม่ากัน เรื่องยางภาคใต้กับภาคอีสาน เรื่องหยอดกรดนี่ล่ะ โอ้ยุง เนี่ยวิธีรับมีดเขา บางคนก็รับบ่เป็นนี่พี่น้อง ไปรับจะเอาไปจ้างเขาเจ้ารับให้ มันบ่แม่นรับบ่เป็นดอก ขี้ข้าน ขี้ข้านรับ ก็เลยไปจ้างเขารับให้ เขารับจ้างเท่าไหร่คุณ ยี่สิบเหรอ
ดูดิ
อืมคมกริบเลยพี่น้อง เนี่ยอาวุธประจำกาย
อืม
โจรมากเลยฟาดใส่เลย
อืม คมแค่นี้แหละโถรับไปสัก เกินเลยที่จะคมแล้ว
อืม แต่ว่าของฉันมันคมอยู่ คุณรับอ่ะ มันเช็ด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 เลย ได้กรีดแต่ยางวาสนาฉันได้กรีดแต่ยางต้นแก่นั่นแหละ ยางต้นอ่อนไม่เคยได้กรีด กรีดหัด ของโกเชาก็ไปทำหน้าเขาเละเทะ
อืม
เขากรีดแล้วไว้แล้วเขาหนาหน่อย สันของเจ้าของยังซิบหนาแต่ละต้น ยางแค่ร้อยต้นกรีดอยู่สองชั่วโมง เนี่ยวิธีรับมีด บางคน บางคนเขาจะมีหลักนะคุณ เขาก็ไปวางที่หลัก แล้วก็ถูถูถู ในหลักอะ
อืมมันก็พอดี นี่ต้องก้มไม่หน่อย นี่นี่ใช้แจ๋วแล้วอืม
อืม
อืม
ยังใช้ได้อีกหลายปี
อันนี้อีกสองปี ถ้าไม่ไป
ถ้าไม่หัก
โดนตอหัก
เออ พอหักแล้วก็ต้องซื้อใหม่แหละ ไม่ต้องซื้อแล้ว เดี๋ยวก็โค่นแล้ว
เด็กนี้มันซอกแซกง่ายเลี้ยวเข้าไปใน ตัดขึ้นบนก็ได้
เออถ้าเป็นมีดไมโครแมคโคร
เลี้ยว เข้าไปหลุมก็เลี้ยวเข้าไป
มันไม่ได้ใช่ไหม
โคนเลี้ยวไม่ได้
มันติดนะ
ลงหลุมไม่ได้ ใหญ่
เออนี่มันลงหลุมได้แหละ
อืม
แต่ของฉันนะมันคอจ่อยกว่าของคุณนะ มันเล็กกว่าโอกาสที่มันจะเป๊ะ
อืม
อืม
อืมเข้าไป
มันเยอะแหละ
เจอกลุ่มใหญ่ๆนี่ออกเลย
วันนั้นดังติ๊ก บ่แม่นนอหักหรือบ่นอ ทีนี้จะมาดูอ้าวไม่หัก
อืม
ตอมันตุ่มมันดังแปะ นี่แหละครับพี่น้องวิธีรับมีดของคนใต้แบบนี้ล่ะ